สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันในช่องปาล์มสามบาทห้าบาท วันนี้จะพาไปชมไฮไลท์แล้วก็จังหวะสำคัญในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีครับ นี่คือ line up ของทั้งสองทีมครับ วันนี้ซิตี้พักผู้เล่นหลายคน เปลี่ยนผู้เล่นถึง เก้า คน ส่วนเชลซีใช้บิลลี่กิลมอร์ครับลงเล่นกับเอ็นโกโลกองเต้ครับ ถือว่าเป็นการเรียกว่าวอร์มเครื่องก่อนนัดชิงฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เริ่มมาครับซิตี้เปิดบอลยาวแล้วก็สเตอร์ลิงเบียดกับโอ้คริสเตนเซนครับเล่นสลังแอนเลยครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วก็เป็นราฮิมสเตอร์ลิงซัดเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้บอลยาวขึ้นมาแล้วคริสเตนเซนเนี่ยจากภาพช้าก็เหมือนจะโดนสะกิดนิดนึงแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วกูเกโรจับบอลลั่นนะครับแกไม่ได้ assist นะครับ แกจับบอลพลาดนะครับเคซุสครับไหลเข้ามาแล้วดูกูเกโร่ครับ นึกว่าน้ำใจงามครับไหลให้สเตอร์ลิงไม่ใช่ครับจับบอลผิดเหลี่ยมไปหน่อย มาอีกครั้งครับ จังหวะของซิตี้จ่ายทะลุแล้วเปิดหักเข้ามาจับบอลได้กิลมอร์สกิดล้มอีกแล้วครับโอ้โห ผู้ตัดสินครับนกหวีดหวานเจี๊ยบครับนกหวีดหรือลอดช่องไม่รู้นะครับ เป่าจุดโทษเลยครับจังหวะสกิดของบิลลี่กิลมอร์ กับกาเบรียลเคซุสครับ แล้วดูครับจังหวะจุดโทษของกูเกโร่ ยิงชิปเรียบร้อยครับโอ้โห เมนดี้บอกไม่ได้แดกครับลูกนี้แม่ต้องยืมคำของนักคอมหน่อยครับดูเป๊ปกูเดล่าถึงกับยั่วครับอู้ไม่รู้แกคิดอะไรครับแม่ชิปแล้วเมนดี้ โชว์เหนือเลยครับเซฟมือเดียว นี่ครับแม่ มือซ้ายมือเดียวเลยครับกลายเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยซิตี้หนีเชลซีเป็น สองศูนย์ ไม่ได้นะครับ หลงทางไปแล้วด้วยนะครับเมนดี้ครับแต่ว่าลูกนี้เบาครับไม่ได้กิน แล้วซิตี้เอาไปครองบอลโดนตัดได้ อาสปริเกต้าไหลเข้ามาตรงกลางครับ ฮาคิมซีเยก พูลิซิชกลับมาที่อาสปริเกต้าซีเยกหน้าเขตโทษแล้วได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ แม่วันนี้รับบทเป็นตัวสำรองทูเคิลถึงกับปรบมือให้ครับซ้ายหน้าเขตโทษไม่เหลือเลยครับ จังหวะของพูลิซิชครับไหลให้กับ ทางอาสปริเกต้าแล้วซีเยกหน้าเขตโทษโอ้ซ้ายแกคมอยู่แล้วครับ เนี่ยหักกลับมาแล้วซ้ายของฮาคิมซีเอ็กเข้าข้อพอดีครับแหมบอลกระดอนขึ้นมาเป็น half volley ปัดไม่อยู่ครับ ซิตี้ขึ้นมาอีกทีครับเปิดยาวแล้วสเตอร์ลิงเบียดกับเคอร์ซูมาหลดลานอีกแล้วครับซูมาแล้วสกิดลูกนี้ผู้ตัดสินงงครับไม่เป่าครับลูกนี้ไม่ให้ครับ โอ้โหมั่วทั้งเกมเลยครับแอนโทนีเทเลอร์สเตอร์ลิงงงครับไม่ต้องงงครับขนาดแฟนเชลซียังงงครับ โอ้บางทีฟาวบ้างไม่ฟาวบ้างไม่รู้อะไรของแกครับวันนี้โอ้สกิดลูกนี้นี่ คือถ้ามองจากมุมของภาพแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นจุดโทษมากๆครับแล้วก็เชลซีขึ้นมาครับโอดอยให้กับติโมแวร์เนอร์หักกลับมาแล้วซัดตรงนี้โอ้โหลูกยิงประสานทาจิบาน่าครับอลองโซกับโอดอยครับโอ้โหตอนบรรยายนี่ไม่รู้ใครยิงครับดูครับ อืมแล้วเป็นอลองโซนะครับลูกนี้ไม่รู้นับว่าโอดอยแอสซิสต์ให้อลองโซหรือเปล่านะครับ โอ้ถ้าไม่ขัดขานี่บอกเลย ว่าไม่เข้าแล้วดูเป๊ปเซ็งเลยครับนาทีสุดท้ายเชลซีพลิกนำ สองหนึ่ง ครับ แล้วก็จบเกมครับโอ้เชลซี ชนะ สองหนึ่ง ครับ มาดูจังหวะสำคัญของเกมเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีครับแน่นอนครับจังหวะแรกคือจุดโทษที่ไม่เคลียร์ครับแอนโทนีเทเลอร์เป่าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงท้ายครึ่งแรกบอลของซิตี้ขึ้นมาแล้วกาเบรียลเคซุสจับบอลโดนบิลลี่กิลมอร์สะกิดครับมือซ้ายของบิลลี่กิลมอร์เนี่ยไปโดนกาเบรียลเคซุสครับอู้แล้วนกหวีดแกหวานเลยครับแอนโทนีเทเลอร์เป่าจุดโทษแต่ถ้ามาดูภาพช้าแล้วเนี่ย เหมือนบิลลี่กิลมอร์ก็มีแขนไปเหวี่ยงใส่กาเบรียลเคซุสนะครับ เนี่ยครับซ้ายครับ คือเป่าจุดโทษเนี่ยให้ได้ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยช่วงท้ายเกม มาได้จังหวะที่ไม่เคลียร์ก็คือจังหวะสเตอร์ลิงกับซูมาซึ่งรูปแบบคล้ายๆกันครับแต่ไม่ให้แล้วก็ช็อตสำคัญครับลูกจุดโทษของกูนเกโร่ อูไปโชว์เหนือชั้นครับชิปใส่เมนดี้ ที่บอกว่าเป็นช็อตสำคัญเพราะว่าลูกนี้ถ้ากูนาเกโร่ยิงเข้าไปเนี่ยจะทำให้ซิตี้นำเชลซี สองศูนย์ ในครึ่งแรกและผมเชื่อว่าจะปิดเกมครับ แล้วซิตี้จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ดูอีกทีครับจังหวะของกูนาเกโร่ โอ้ยิงจุดโทษปกติแล้วเป็นจอมสังหารนะครับเป๊ปกูเดล่าผมเชื่อว่าก็ให้โอกาสกูนาเกโร่นะครับเนื่องจากกำลังจะอำลาทีมแล้วก็อยากจะปิดสวยๆนะครับ ปรากฏว่าแกไปเลือกยิงชิปนะครับสื่อในต่างประเทศเนี่ยบอกว่าลูกยิงของกูนาเกโร่ลูกนี้เหมือนกับไม่ให้เครดิตเอดูอาร์เมนดี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าลูกยิงปาเดนก้าของแกในที่ยิงออกมาเป็นปาปิก้าแบบนี้เนี่ยก็เป็นบทลงโทษสำคัญนะครับ ที่ทำให้ซิตี้ปิดเกมไม่ได้แล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนของกูนาเกโร่เลยครับ ที่จังหวะสำคัญแบบนี้ไม่ควรยิงในลักษณะแบบนี้ครับ เพราะถ้า สองศูนย์ เชลซีจบแน่นอนครับ โอ้ผิดทางไปแล้วด้วยนะครับเมนดี้แต่ว่าต้องเข้าใจครับเมนดี้เขา reflex ปฏิกิริยาเร็วมากครับปิดเกมไม่ได้ครับกูนาเกโร่ หลังจบเกมเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแฟนบอลแล้วก็บรรดาเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เนี่ยแหละครับช็อตสำคัญครับ จังหวะสเตอร์ลิงกับซูม่าครับ คือถ้ามองจากภาพการถ่ายทอดสดเนี่ยผมว่าแฟนเชลซีหลายคนนี่โล่งอกมากๆนะครับเพราะดูแล้วยังไงก็ต้องจุดโทษครับสเตอร์ลิงก็ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับว่างงมากๆแล้วก็จังหวะนี้ไม่มี วี เอ อาร์ ครับซึ่งสเตอร์ลิงก็ไม่ต้องงงครับ ต้องบอกว่าขนาดพวกกูแฟนเชลซียังงงครับเป่ามั่วตัวทั้งเกมนะครับเนี่ยครับ คือสะกิดไม่ว่าจะโดนแรงหรือบางเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจุดโทษนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต่างกับจังหวะของบิลลี่กิลมอร์เท่าไหร่นะครับบางคนนี่ผู้ตัดสินเนี่ยถึงกับให้ใบแดงได้เลยนะครับลูกนี้ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกไปย้อนดูจังหวะที่ดาวิดลุยส์ครับไปสะกิดวิลเลียมโชเซ่ในเกมกับวูฟเกมนั้นโดนบางกว่านี้อีกนะครับแล้วโดนใบแดงครับ นี่ครับกลายเป็นว่า ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์เป่าไม่เคลียร์ทั้งเกมครับนี่เป็นช็อตสำคัญในเกมแมนซิตี้กับเชลซีครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ